ไม่มา มองเข้ามาแล้วเลย แม่มาเยี่ยมกัน
ยกหน่อยยกสูงสูงอย่างนี้
ยกก้นยกก้นสูง
ให้ไว้ต้องอย่างนี้
ยกก้นขวด
นี่อย่างนี้ทำอย่างนี้
<laughs> เออ นมมันจะได้ไหลไปตรงนั้น
ไม่ดึงที่น้องน้องเออจะดึงทำไมอ่ะ
<laughs> นวดไงนวด
แม่ขอป้อนเขาเอาไหมเอาไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวท้องอืดไปให้ตัวอื่นให้กระต่าย
ไม่เอา
หากระต่ายไป <laughs> อ่ากระต่าย
มันจะแพ้ กินอันนี้ได้ไหมมันกินได้นะ
ได้ได้ได้
อันนี้มันกินได้ไหมเอาไปให้กระต่ายนะ
ไม่ได้
แม่เขาจะเอาไปให้กระต่ายนะ
ไปเลย
แต่เพื่อนเขาต้องให้เข้าไปกับผู้ใหญ่
เออใช่ เอางี้เดี๋ยวแม่ถือให้ ให้ป๋าถ่าย
หมดแล้วลูก
มากันใหญ่เลย อ่ะอ่ะอ่ะเบาๆ ผมให้เขาทีละหน่อย
เอาไปให้เย็น
อืม
ฮะมันหมดแล้วอ่ะ มันหมดเร็วมาก
มาสิ
หมดแล้ว
อุ้ย เขาทะเลาะกัน <laughs> ตัวนี้เกเรจังเลยอ่ะ เอาไปให้แกสบี้หนูแกสบี้ตรงพี่พร้อม ตรงพี่ภูมิมาหลบปะ แครอทอะไปให้แกสบี้ปะ แกสบี้กินไหม
เอสพีกินมาเลย
กินหมดเลย
กินไม่ขนมปัง
เออ
ที่แกพี่อ่ะ พี่ดิ อ๋อเอาละ พ่ออย่าแยกกันดิ
มีนักเลงเนี่ย ตีเขาเนี่ย <laughs>
พี่
ตีเขา
พี่ เลย
อืมอืมอืม
แพ้มันเรียก
อยากกิน
แพ้อะไร แกแพ้ค่ะ คนนั้นแหละ
มาสิ เดี๋ยวไปเอาตรงพี่อ่ะ มา เดี๋ยวนะแม่ถ่ายไปหมด
ผมว่าลูกแฮมสเตอร์
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว
<laughs>
มาเร็ว มาเร็วมาเก็บตรงนี้ก็มี
เรียกใหญ่เลย
จ้าจ้าจ้า
ไม่ใช่พี่น้อง
<laughs> มีใครของเราเลยมาแล้วมาแล้ว ปลาร้องไห้อ่ะมันมาเลย
นั่งลงมานั่งกับป๋าเร็ว
เอาไปกินให้หมดเลยไอ้ฟ้า
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลูกอ้าวลูก
นี่ค่ะปลามาให้แล้ว
เดี๋ยวทำให้ ทำอยู่
ไปไปไปเลยเอาไปกินให้หมด
ใจเย็นใจเย็น
จับมือ ใครอยากมาอีกบ้าง นะครับ เขาอยากไปตัวนู้นอ่ะ
อะไรเงี้ย อืมไปสิไป เก้าเลย เก้าเลย <laughs> นี่เขามารอกันใหญ่เลยนะ ทะเลาะกันทะเลาะกัน
นะครับแล้วสัตว์ตัวไหนบ้างอ่ะ
อ๋อ
แล้วสัตว์ตัวไหนบ้าง
หมดแล้ว ล้างมือไป
ฮะมันเล็กเท่านี้เหรอ
อยากกิน
นะอันนั้นยังไม่ยังไม่ได้ทำเลยนะ
เย่
เฮ้ยพี่แดนเขาอีกแล้วแต่
อืมอืม
ไปป้อนตรงนู้นป้อนตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ป้าดึงเวลามันให้
เลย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 
อ่ะเดี๋ยวมันก็เอาเท้าเราไปหรอก
อะไร
<laughs> มันพูดอะไร
ครับอยากไปดูนู้นเหรอ
มันพูดว่าอะไร
ไม่บ่นเหรอ
อืม
มาบ่นเหรอเนี่ย
อืมมัน
ต้องจะไปเหยียบมันนั่นแหละ
อืม
อ่ะหอมให้หน่อยอ่ะ
หอมอย่าไปดึงหรอก
ตัวเล็ก
ให้ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ย หอมให้ตัวเล็กนะตัวเล็กๆอ่ะ
ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีม
เฮ้ย
ป้าจะคุยกับไอ้ก้าวไว้
น้ำมาแล้ว
คุยกับไอ้ก้าว
กินเร็วๆนะ
เดี๋ยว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 มันออกมาได้อะเดี๋ยว
ไม่ ไม่ ไม่เอา เยอะ ไม่เอา
ให้เก้าหน่อย
อืม
กิน
กิน
กินเร็วๆหน่อย กินไม่ได้
มีบ้านด้วยนะนี่
ไม่สามารถเอาหน้าออกไปได้ เขาบอกว่าได้ ไหม อืม อืม แม่เขาจะเอาไปให้ แบบสองกรงนี้
ได้
มามามา กินเร็วๆเยี่ยมเลยจริง
อืม อืมอืม
ภูเอาไหมภูเอาไหมลูก
อืมภูมิอย่าตีเขา
ไปทางโน้นไปทางโน้น ป้านี่ไงแม่ก้าว
อืมเก้าอ่ะ
นี่นี่ให้ตัวนี้อ่ะพร้อม เนี่ยเนี่ยตัวนี้มีลูก นี่อย่าไปเก็บเยอะที่พื้นมันสกปรก ต้องดูอันใหม่ๆลูกไม่เก็บแล้วไม่เอาแล้วไปล้างมือมา
อ่ะเด็กๆล้างมือกัน
ไปเย็น
อ่ะมันกินไม่ได้ กินไม่ได้ลูก อืมเดี๋ยวมันท้องเสียไปล้างมือกันลูก
เย็น ผมแย่มันเนี่ย
<laughs>
แม่ใครร้องอ่ะ
แพ้ลูก
ใช่เหรอ
<laughs> แพะเนี่ย อยู่บนบ้านมันอ่ะ
ว่าพายุคอร์นาโดกำลังมานะ
<laughs>
แม่ครับดีแล้วพายุคอร์นาโดกำลังจะมา
ครับ โอ้ยสนุก
แม่แค่มันแกล้งเพื่อนอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่ยอมให้เพื่อนลง ขี่ม้าหนีเหรอ
ให้หนีหนีคอร์นาโด
นี่ทอร์นาโด <laughs> สนุกว่ะ
เขาต้องหนี
จะคว่ำไหมเนี่ย
ฮะ ว่านี่มันมาเลเซียแต่คอร์นาโดตามมามาเลเซีย
<laughs> มาไหม
ได้เร็วขนาดนั้นทำไม
อืม
นั้นไปต่อ แล้วก็โดน
อืมครับ
แม่ ด้วย
อืม เอาเอาเอา
นี่เราต้องหนีจากคอร์นาโดให้ได้นะ
ไอ้ก้าว
โอ๊ยทำไมคุณช้าเหมือนเต่าเลยอ่ะ
อืม
เราต้องรีบไปแล้วเอาคอร์นาโดกำลังมา
อืม เอออ่าพร้อมพร้อมพร้อมอ่ามันตกใจเหรอมันตกใจลูก โยนไหมเอ้ยไม่โยนไม่โยน no อืม นั่นไงแกล้งมันอ่ะ <laughs> มาให้แม่จับไหม โอเคไหม อืม อืม เราล้างมือใหม่ไม่เป็นไร
ทำไมหนูต้องวิ่งล้มอ่ะ
เป็นไรอีกแล้วอ่ะ
วิ่งล้มอีกแล้ว
โอ้ยไหนดูดิโอ้ยก้าวทำเหรอ
<laughs>
เอาเข้าน้ำตรงนั้นอ่ะ
อ่า เออดีจังเลย ของอร่อยอะ ถ่ายถ่ายรูปทันไหมซี่โครงอ่ะไม่ทัน
ถ่ายแล้ว ไม่
ยังไงก็ไอ้พวกนั้นมาเรียงเรียงถ่ายเข้า อืม หมด
เคี้ยวได้ลูกมันกินได้หมดอ่ะลูกไม่ต้องห่วง
พอพี่ภูมิเงียบเลยว่ะ
อิ่มแล้ว ไปดูปลาอยู่ จิบน้ำดูปลาอยู่นาง